เมื่อกี้นะคะเพิ่งล้างช่วยฝ้าได้ดีที่สุดแล้วตัวนี้นะคะ ฝ้าจางได้เร็วมากกระเข้าผิวหน้านะคะ พอเซรั่ม อ่ะพอเสร็จจากตัวนี้นะ ทากันแดดเลยนะคะ กันมากๆทุกคนเห็นเนื้อไหม เนื้อจะออกขาวครีมนะนะคะ แล้วก็ไม่มีแดดตัวนี้คือจะไม่ทำให้ผิวหน้าคุณเนี่ยเกิดการอุดตันแน่นอนนะคะ ฝ้าอีกเลยตลอดชีวิตยุ้ย confirm นะคะเพราะจากหน้าจอมือถือคอมพิวเตอร์เหงื่อออกไม่เยอะไม่มันนะตัวหนึ่ง บอกเลยว่าฝ้าหายขาดไม่กลับมา สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นะคะเพิ่งล้างหน้ามาเสร็จนะคะ ล้างด้วยสบู่ลิดด้าของเรานั่นเองนะคะ อ่ะมา เดี๋ยววันนี้นะคะยุ้ยจะมาทากันแดดให้ดูนะว่าเนื้อกันแดดเป็นยังไง เวลาทาลงที่ผิวหน้าแล้วเป็นยังไงนะคะ อ่ะก่อนที่จะทากันแดดนะ เดี๋ยวเราลงเซรั่มกันก่อนนะทุกคนเห็นไหมเสื้อยังเปียกอยู่เลย <laughs> มาลงเซรั่มกันต่อดีกว่า ยุ้ยขอหยดที่ ที่มือแล้วกันนะ อย่างรวดเร็วนะจ๊ะ อืมตอนนี้ไม่ต้องบอกสรรพคุณเนาะ เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแบบช่วยฝ้าได้ดีที่สุดแล้วตัวนี้นะคะ ฝ้าจางได้เร็วมาก กระจางได้เร็วมากนะคะ แล้วก็สิวยุบได้เร็วสุดๆนะสำหรับเซรั่มของเราเนาะ อ่ะ พอลงเซรั่มเสร็จนะคะ ตบนิดนึงให้มันซึมเข้าผิวหน้านะคะ พอเซรั่มซึมเข้าผิวหน้าเสร็จนะทุกคนก็ตามด้วยกันแดดได้เลยนะคะ เสียดายมันติดอยู่ที่มือทาแขนซะเลยเซรั่ม <laughs> มา อ่ะพอเสร็จจากตัวนี้นะ ทากันแดดเลยนะคะ กันแดดตัวนี้นะคะ Daily Sunblock นะคะของเรา ตัวนี้คือจะช่วยเรื่องฝ้า ป้องกันฝ้าได้ดีมากๆ ทุกคนเห็นเนื้อไหม เนื้อจะออกขาวครีมนะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ อ่ะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้คือไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบนนะคะ แล้วก็ไม่มีซิลิโคน ตัวที่มันไปทำให้อุดตันที่ผิวหน้านั่นก็คือซิลิโคนนั่นเอง ซึ่งของเราไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่ากันแดดตัวนี้คือจะไม่ทำให้ผิวหน้าคุณเนี่ยเกิดการอุดตันแน่นอนนะคะ ทาเยอะทาแค่ไหนก็ไม่อุดตันแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะที่สำคัญคือป้องกันฝ้าได้ตลอดชีวิตใครที่เป็นฝ้านะแล้วใช้ตัวนี้แล้วใช้ด้วยกันแดด คุณจะไม่กลับมาเป็นฝ้าอีกเลยตลอดชีวิตยุ้ย confirm นะคะ เพราะว่ากันแดดตัวนี้คือเราเรามีค่า เอส พี เอฟ สูงสุดถึง ห้าสิบ นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้ ป้องกันทั้งแสงแดด รังสี ยู วี เอ ยู วี บี ป้องกันทั้งแสงจากหน้าจอมือถือ คอมพิวเตอร์ แสงจากหลอดไฟอะไรต่างๆนะคะ ป้องกันได้หมดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะเกิดฝ้าอีกซ้ำอีกเนี่ยน้อยมาก แทบจะไม่มีเลย ถ้าคุณใช้กันแดดตัวนี้เป็นประจำทุกวันนะคะอืมป้องกันแสงแดดได้ยาวนานมากนะคะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าดีมากและที่สำคัญคือช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะ หน้าไม่วอกหน้าไม่ลอยหน้าไม่เทานะคะ เหงื่อออกไม่เยอะไม่มันนะคะ ไม่เป็นคราบแน่นอนนะคะสำหรับกันแดดตัวนี้ดีมากนะคะ ที่สุดเลย confirm เลยเพราะว่าตัวนี้คือพัฒนามานานมากกว่าจะได้เป็นสูตรนี้นะคะ และเป็นสูตรที่ยุ้ยชอบมากและยุ้ยคิดว่าทุกคนก็น่าจะชอบแบบยุ้ยเช่นเดียวกันนะคะ ใช้ควบคู่กันเลยนะคะ แล้วก็มีสบู่อีกตัวหนึ่ง บอกเลยว่าฝ้าหายขาดไม่กลับมาเป็นอีกตลอดชีวิตแน่